นี่ออยคนเดียวนะครับเพลงนี้ออยคนเดียวเลยวินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาจะทำให้คนที่เหน,นื่อยล้านังกล้าจะเปิดหัวใจห oh, oh, ยุดย,ดยดชีวิตอย่กับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่น ไม่ยนนเบียว้นโทษทกก็ไม่แดงประมาณนั้นไม่ก็พุ่งงแต่จุโทษรู้สึกอะ จะเล่นเท่ากันไม่อย right? hey! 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 uh. ู่ไม่ชนะหรอกเจ็ดเลยวะไม่ได้แล้วสัตว์เล่นไม่ได้แล้วโดนแล้วออกสามคนก็เฮ้ยเฮ้วเฮ้ยเฮ้ยหยุดไม่ให้ที่ที่ี่นคนเต้นอยู่เลยที่นอนที่มือยังคิดว่ามึงมึนวะมันเป็นแค่เส้นบางๆเลยเฮ้ยยแมม่่งอานีจัมจ้าข้าว คนเ่นมาหยนดหยุดกลางัท่หัวใจหยดหป้่าเลยมึงขับรถไปตายเลยโอ้โหนี้เราเขางานก้าโมงอ่ะแล้วเราออกจากนี้ ตื่นกี่โมงตื่นเจ็ดตื่นตื่นถ่ายรูปกันตอนเช้าเก็บของเก็บของเลยตื่นมาก็เก็บของทีตื่นตื่นแล้วเก็บ